เกมนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Mini World หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงกันนะ
มาดูกันเลยว่าในหนึ่งชั่วโมงพวกเราจะได้ทำอะไรบ้าง
การผจญภัยใน Mini World จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาผจญภัยในเกม Mini World กันนะ
เย้
เย้
และการผจญภัยของเราครั้งนี้ก็จะเป็น challenge นะทุกคน
โดยแต่ละ part เนี่ยพวกเราจะต้องใช้เวลาเล่นหนึ่งชั่วโมง
เพราะนี่คือ Mini World หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงว้า
ว้า
เย้เฮ้
ว้า เอเลี่ยนทำไมนายตัวเบลจังวะนี่โอ้ย
<laughs> ไม่สมกับตัวฉันเลย
เออคือจะบอกว่าผมอะเคยเล่น Mini World อยู่นะทุกคนครับแต่ว่าก็เล่นนานแล้วแหละลืมนั่นแหละว่าต้องเล่นยังไงบ้างนะแต่สไตล์ก็เหมือน Minecraft นี่แหละ
อย่างแรกต้องหาอาหารนี่ไงเนื้อกระต่ายว่าจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชาโน
เราจะมาเริ่มกดเวลากันเลยทุกคนครับถ้าเกิดว่าครบหนึ่งชั่วโมงคือเราจะหยุดทำทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ตอนนั้นโอเคไหม
โอเค
โอเค
มามาดูซิว่า part นี้จะคืบหน้าแค่ไหนทุกคนครับเริ่มเลยดีกว่าหนึ่งสองสามกดหนึ่งชั่วโมงกันเลยเรียบร้อยมานะเวลาแล้วมาเริ่มเลย
ลุยเลยอย่างแรกหาอะไรดี
โอ้ยหาไม้ยังไงเล่าเกมเอาชีวิตรอดนะ
โอ้โอเคเลย
เออ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันทุบได้เทพจังเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ใช่เอาชีวิตรอดไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยเอาชีวิตรอดอยู่โอเคอันนี้คือทุบได้แล้วทุกคนเมื่อกี้มันทุบเร็วมากนะ อ้าว
เฮ้ยเร็วเกินจะตกใจ
โอ้ย
ว่ามันเร็วจริงๆนะเนี่ย
เลย
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมนี่ทำไมเป็นอย่างนี้นะนี่ผมไม่ได้เปิดโหมดสร้างสรรค์นะนี่
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเราทุบกิ่งไม้ก็ได้นะเว้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ และพวกนั้นนะเราสามารถดูของ craft ได้ด้วยเนี่ยดูซี craft ได้นะคะบล็อกไม้ทุกคนตรงนี้เลยนะคะผมแบบนี้ อ๋อเลือกจำนวนแล้วก็ craft ได้เลยนะคะทุกคน
เออแป๊บเดียวก็จะมืดแล้ว
เออหาไม้มาทำพวกไอ้โต๊ะ craft อะไรพวกนั้นด้วยโอเคนะ
อ่ะโอเคเลยเจ้ากบจัดให้
แล้วพวกเราจะไปตั้งบ้านเราตรงไหนดีวะพวกนาย
อยู่ใต้น้ำกันดีกว่านะปลอดภัยนะ
โอ้โหนายอยู่คนเดียวเถอะ
เออโอ้ฉันเจออาหารแล้วมาใครมีอาวุธบ้างวะนี่มาตีสี <laughs> ตัวนี้นี่
นี่แน่นี่แน่
เออตีไปเลย
ไอช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าย ขวานหัก
โอเคเรียบร้อยได้เนื้อกวางขาวมาแล้วทุกคนนี่คืออาหารของเรานะทุกคน
อ่า เยี่ยมไปเลยมื้อแรกของเราเป็นกวางอ่ะนี่ไง
อย่าลืมเก็บพวกหินด้วยนะไว้ค้าอาวุธได้นะทุกคนหินเล็กๆตรงนี้อ่าแล้วน้องดาวคือจะขึ้นมาโผล่ตรงนี้ทำไมบังจอผมนี่ <laughs> โอ้ย ผมลองดูของ craft ซิทุกคนนี่ผมสามารถ craft พวกแบบว่าอุปกรณ์ตีหินแล้วก็ขวานหินอะไรพวกนี้ได้เลยนะนี่
โอ้ยพวกนายรีบกลับบ้านดีกว่ามืดแล้ว
จะกลับบ้านยังไงเรื่องเรายังไม่มีบ้านอยู่เลยนี่
เอ้าและที่เราเกิดตอนแรกก็ไม่ใช่บ้านหรอ
เอออาจจะใช้เป็นพักพิงชั่วคราวได้อยู่นะห้องนายดูดิมีตัวตาตรงนี้ด้วยนะเว้ยอันตรายมากระวังนะนี่น่าจะเป็นตัวโกงนะนี่
โอ้
โอ้ฉันหลบเลยฉันกลัว
ย
โอ้ย
โอ้ยว่าแต่คู่ของเขาอยู่ไหนคุณยายนะ
โอ้ยไอ้ไอ้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เจ้ากบถูกโจมตี
ไอ้โอ้โหโซเลยโซเลยพวกนี้ช่วยกันได้
นี่แน่
เออ เออโอเคเรียบร้อยโห
นี่เขาตีนายเพราะนายไปมองตาเขาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
โอ้ยมองแค่นี้ก็ไม่ได้นี่มันนักเลงแล้วมานี่
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ไงเจ้ากบ
โอ้โหยแล้วพวกโต๊ะคามนี่โต๊ะคามต้องใช้หินคามมายัง
ไม่ มา ฉันข้ามาแล้ว
โอ้
ยอดเยี่ยมไปเลย
เออ
พอเรามีโต๊ะคามทุกคนเราก็สามารถคราฟของได้มากขึ้นสินะนี่ไงหูเต็มเลยโอ้
โอ้เพียบเลย
ย เหมือนผมตอนนี้ทุกคนครับจะมีเนื้อที่เขาให้มาตอนเริ่มเกมนะเราสามารถกินได้ทุกคนนี่มากินเลยดีกว่าเพิ่มอาหารตรงนี้เรียบร้อย
เจ้ากบฉันมีหินให้นายครับกองไฟแล้วนะเว้ยเอาไป
เออโยนมาเลยโยนมาเลยจะขอหน่อยเรามาทำกองไฟแล้วก็ค้างไว้ตรงนี้ละกันเอ่อกองไฟของฉันอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางเลยนะครับตรงกลางนี้เลยไหมนายขุดตรงนี้เลยใช่ไหมบริเวณบ้านเราเลยใช่ไหม
โอ้เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเละหมดแล้ว
ไม่สนว่ะ
โอ้
โอเคถ้านายขุดตรงนี้เดี๋ยวฉันวางตรงอื่นก็ได้ไอเล่นวางด้านนอกนี้ละกันนี่วางตรงนี้เลยจุดไฟยังไงนี่
อ่าถือคบเพลิงเลยจะเกิบอ่ะ
ออน
อ๋ออ๋อคบเฟิงโอเคโอ้สมจริงแม่เออผมจะลองนี่ผมมีเนื้ออยู่ตรงนี้ทุกคนครับลองเนื้อใส่ดูทำได้ไหมอ๋อนี่ไง
โอ้ว้าว
มีชิ้นเดียวเองใครจะกินละเนี่ย
เอ
เออ
ใส่เพิ่มมาแล้วโอ้โหลืมเลยเนี่ยคือผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วทุกคนครับจำไม่ได้เลยว่าต้องเล่นแบบนี้เอเล่นพันแน่นายเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เหอะตัวนี้ไม่เข้ากับนายเลย
เออมันบ้องแบ้วเกินไปอ่ะฉันไม่ชินโอ้ยโอ้อยู่ดีก็มาเข้ากองไฟโอ้
ไอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห
โห
อยู่ๆก็อยากหึงล้อเลงล้อเลงพวกนายนั้นเราควรทำเตียงไว้ด้วยนะเว้ยไม่งั้นเราจะนอนไม่ได้ไหนดูซิว่าเตียงทำตรงไหนอ้อนี่ไง
โอ้มันต้องใช้ไฟอ่ะจะเกิบอ่ะ
ทำไมเตียงของฉันนี่ต้องใช้แบบหนังกระต่ายหิมะวะหรือว่ามีหลายเตียง
มีหลายที่นอนด้วยอะเนี่ย
เออนั่นดิ
อ๋อนี่ไงทุกคนครับเตียงที่เล่นดูก็คือเป็นถุงนอนแบบเรียบง่ายใช้ฝ้ายแล้วก็เส้นใยพืชประมาณนั้นโอเคฝ้ายนี่ต้องหาจากเนื้อแกะปะนี่
โอ้ยพวกนายพวกนายดูนี่สินี่คืออะไรเนี่ยรูปร่างเหมือนมังคุดเลยอ่ะ
นี่ฝ้ายหรือเปล่าเออฉันได้ฝ้ายแล้ว
โอ้ได้ได้มาจากอะไรไง
ไอ้ต้นเมื่อกี้แหละที่เราสงสัยอ่ะเจ้าเกิบ
อ้าวจริงเหรอนี่ไง
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ทุบไปเลย
เออเก็บไปเลย
เออ อะไรทุกคนนี่นี่คือฝ้ายนะก็เก็บไว้เก็บไว้ทำที่นอนพวกเราพวกเราต้องมีที่นอนหาที่นอนหาที่นอนโอ้โหแล้วนั่นคือเครื่องอะไรวะแน่ๆ
โอ้ยเจ้ากบนายรีบกินข้าวด่วนเลยเลือดนายเหลืออย่างน้อยเลยเนี่ย
ฉันก็กินไปแล้วแต่เลือดไม่เพิ่มอ่ะแต่ว่ามันมีตรงนี้อยู่นะปฐมพยาบาลที่เขาให้มาตอนเริ่มเกมเออ
เออนายใช้ได้เปล่า
ลองใช้เลยทุกคนน่าใช้ได้นะฉันมานี่ไงเริ่มเพิ่มแล้ว
นี่รักษาด้วยด้วยปฐมพยาบาลเท่านั้นนะเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยอะไร
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหเด็กน้อยมาจากไหนพ่อแม่อยู่ไหนเรียบร้อย
อ๋อ
นี่พวกนายพ่อเขาจัดการเลยเลี้ยงลูกไม่ดี
นี่แน่ตีเลย
เลี้ยงลูกไม่ดี
ขึ้นมา
เฮ้ยพวกนายมาดูข้างบนสิมีไดโนเสาร์ด้วยเว้ย
ขึ้นมาสิ
นี่ตีมาเลยลงมาฆ่าดีไหมฉันไม่อยากลงฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
อ่ะฉันลงเลยละกันทั้งนั้นนี่แน
โอ้โหเอเลียนเทพ่มากโอ้โหและนี่คือโอ๊ยแต่ว่าหน้าตาน้องน่ารักมากเลยนี่สัตว์ในตำนานเหรอนี่
เออน่าจะเป็นมิตรกับพวกเราวะเนี่ย
เป็นมิตรไม่สนแต่เนื้อน่าจะเยอะน่าดูนะเว้ย
<laughs> ตอนนี้คือเจอ
<laughs> งั้นก็จัดเลยละ
นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันนี่แน่
มาชา
นี่แน่ โอ้เนื้อน่ากินมากฉ่ำเลย
แหววเนื้อโอ้โหดูดูค่าไม่ยั้ง
<laughs>
พระอาทิตย์ตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะพวกนายนะเราไปหาพวกวัตถุดิบเยอะๆกันดีกว่าเว้ยฉันว่า
งั้นกันลุยเลย
โอเค
โอ้แต่ว่ามีคนป่าตรงนั้นอีกว่ะเฮ้ย
ระวังนะเจ้ากบระวังเลย
โอ้ยก็ปาหอกใส่โดนหน่อยเจ็บโดนหลบทางนี้ สู้เลย แอร์เรียบร้อยเรามาหานี่คือรังนกอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนละกันโอ้ยเดี๋ยวเจออะไรวะนี่เป็นเศษทองปะนี่
โอ้โห ขุดเลย
เป็นแร่โลหะผสมทองแดงนะเมื่อกี้เก็บมาก่อนตอนนี้คือเราเจออะไรเราควรเก็บมาก่อนนะทุกคน
เออเก็บทั้งหมดเลยที่เจออ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเจ้ากบข้างหน้านี่คืออะไรเนี่ย
ไอตัวเนี้ยมันเหมือนนกโดโด้ไอเราอยู่ในยุคแบบไดโนเสาร์ป่ะวะนะพวกนายดูดิตรงนี้คือมันเหมือนเป็นดินแดนทะเลทรายเลยนะนี่
โอ้กว้างขวางมากอ่ะ
เออพวกนายมาดู
เฮ้ยโอ้โหหินเพียบเลย
ว่านี่พวกนายอยู่ไกลฉันมากเลยอะเนี่ย
นายไปทำอะไรตรงนั้นแน่
ฉันไปตัดต้นไม้เล่นนะ
โอ้โหต้นไม้แถวนี้ก็มีอย่างเยอะถ้าเกิดว่าเราอยากหาอะไรที่เกี่ยวกับทะเลทรายแล้วน่าจะไปตรงนี้ได้นะเกี่ยวกับทะเลทรายนี่
เอ
เออเนี่ยกว้างเลย้เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ย
ไหน
เฮ้ยนี่มันเปลือกหอยหรือเปล่านะ
โอ้ใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้ยเปลือกหอยขุดมาเลยขุดมาเลย
เนี่ยตีตี
ให้ขุดอย่างยากเลยอ่ะ
ขุดยากจริงทุกคนนี่ผมพยายามขุดแล้วนะคะผมอะไรประมาณนี้ตีไปดูซิได้อะไรมาได้หอยมานะเว้ยแล้วหอยเชลล์ยักษ์ก็ไปทำอะไรได้นี่
โอ้ยอย่าบอกนะเอาไว้กิน
คือนายจะกินหมดทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยเลยไงวะ
<laughs> ก็ฉันหิวอ่ะทำไงได้
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
คือเมื่อกี้จะตบหินแล้วแบบมีปูซ่อนอยู่โอเคเนื้อปูอยากกินปูอลาสก้าไหมอืมเออ
ตีไปเลย
โอเคเรียบร้อยได้ปูอัดมาทุกคนโอ้ย
<laughs>
เหมือนว่าคนป่าตรงนี้จะหลับอยู่นะเรามาลอบฆ่าเลยไหมเพราะว่าตอนกลางคืนอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้โอเคไหมฆ่าเลย เออ
จะโหดร้ายฆ่าคนนอนหลับ
ถ้าเราไม่ฆ่าตอนนี้เดี๋ยวพวกนี้มันจะมาฆ่าเราตอนกลางคืนไง
เออ กำจัดตั้งแต่ต้นลมมาแหละดีแล้ว
พอไม่เก็บวัตถุดิบมาทุกคนครับตอนนี้ผมก็มีทำเตียงแล้วทุกคนครับมาทำกันเลยดีกว่านะหนึ่งเตียงแบบนี้ ช่างงานทุกคนครับผมจะเอาเตียงผมมาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะนี่ตั้งแบบนี้เลยโหเตียงดูแบบว่านอนแล้วจะคันมากเลยนี่
<laughs>
เตียงที่สองนี้ฉลามเอาไปนอนนอกบ้านแล้วกันนะในตัวหมิน
ไม่เอา
โอเคฉลามก็นอนห่างๆตรงนี้หน่อยทุกคนนี่ประมาณนี้
ต้องนอนหางด้วยอ่ะเนี่ย
เออดี
ไม่นอนเบียดกันหรอเจ้ากบอ่ะ
สรุปคือเราเอาตรงนี้เป็นบ้านเลยใช่ไหมจุดเกิดเนี่ย
<laughs> ว่าแต่สภาพไม่น่าเป็นบ้านได้เลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีโนเวทไงทุบแล้วก็สร้างใหม่หมดไงเนาะ
เฮ้ยนี่ไงฉันเริ่มวางพื้นแล้วเนี่ย
เอออย่างนั้นก็ได้อะ ไปเจ้ากบไป
เออนี่เอ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เหยียบกองไฟ
โดนน้ำเลยโดนน้ำเลย
โดดไปเร็ว
โอเค โอ
โอ้โห้
ย
เดินเหยียบกองไฟเฉย
เราลองมาทดสอบความสมจริงดีกว่าทุกคนครับว่าเนื้อถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้แบบไม่ได้เก็บมันจะไหม้ไหมทุกคนลองดู
ดูเลย
มันมันจะสุกทีละชิ้นนะครับอันนี้เหลือหนึ่งชิ้นสุดท้ายมาดูซิว่ามันจะมีแบบทำต่อไปให้มันสุกขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีนี่คือก็แย่เลยนะทิ้งเนื้อไว้ไม่ได้นี่ เอาแหละโอเคเอ้ยหยุดเลยเว้ยไม่มีอะไรต่อเว้ย
ว้าว
โอ้ยฉันขอสักอ้าว
ไม่รู้ว่าระบบจะเป็นเหมือนไมน์คราฟหรือเปล่าที่เราต้องปักไฟไม่ให้มันมืดแต่สัตว์ประหลาดจะได้ไม่ spawn ขึ้นไงปักไปก่อนแล้วกันนะ
ช่วยกันปักเลยพวกเรา
พวกนายชักเราจะคาบเตาเผาแล้วเว้ย
ว้าว
โว้ ยจะรอดูนะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้ววางเตาเผา นี่แน่
โอ้ยอันเล็กนิดเดียวเอง
โอ้โหย
อันแค่นี้เหรอเนี่ย
โอ้นี่ไงเผาแล้วก็ต้องมีเชื้อเพลิงด้วยเชื้อเพลิงก็น่าจะเป็นพวกไม้นะทุกคนใส่ไปได้เลยนี่ไงจะออกมาเป็นอันนี้โอ้พวกนายมีผู้บุกรุกมา
ไหนไหนไหน
โอ้ย นี่เต็มเลย
เฮ้ยทำไมมาเป็นหมู่คณะอย่างนี้เนี่ย
เออสองตัว
เออ อืมตีตี
ตัวไปเออ
ตีนี่ด้วยเออนี่แน่
เรียบร้อย ทำอีกเตียงนะทุกคนนะไปเล่นน้องข้างๆตรงนี้เรียบร้อย
มีคนมา
ไหน
อีกแล้ววะเนี่ย
นี่ไง นี่
ขยันมาจังเลยเพื่อนบ้านเหรอเพื่อนบ้านเหรอเชื่อว่ารูปทรงบ้านแบบนี้ก็สวยแล้วนะเพราะว่าเราคงไม่มีความสามารถสร้างแบบนี้ได้แน่นอนนะ
<laughs>
<laughs> เราอาจจะต่อเติมจากทรงที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องทุบนะ
โอ้ฉันนอนเลยดีกว่าฉันไม่อยากอยู่แล้ว
เออนอนไหมนอนไหม
นอนเลยเอ้า
โอเคนอนเลย
มีคนป่าอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยไม่ทำอะไรอ่ะ
ว่าเดี๋ยว มันมีเสียงเพลงก็รีบฆ่าแล้วดิลิขสิทธิ์กินฆ่าเลยเรามาเก็บบล็อกนี้เลยทุกคนครับนี่ที่เราได้มาจากการเผานะโอเคเป็นบล็อกทองแดงนั่นเองเว้ยต้นไม้ตรงนี้มันรกมากเลยตรงหลังบ้านเราเนี่ยรกบอกไหมทุบบอกเลยไหม
เอาออกเลยไม่งั้นจะมีงูขึ้นมานะเว้ย
เออมาทุกคนทุบเลย ผมเจอคนป่าหลับไปแล้วทุกคนครับนี่มาจัดการเลยแล้วกันมาหลับในเวลานี้ตอนคืนไม่หลับไม่นอนเรียบร้อย
ว่าแต่พวกนายรู้วิธีคราฟกระจกไหมอ่ะฉันเอาทรายมาเผาแล้วมันไม่เป็นกระจกอ่ะ
ก็ต้องลองดูในนี่ไงตรงคราฟดูว่ามันมีกระจกให้เราได้คราฟไหม
เฮ้ยฉันเจอเสือพวกนาย
ตรงไหน
โอ้ยฉันอยู่ไกลจากพวกนายมากๆเลย
โอ้โห
โอ้ย
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเอาแล้วเสืออยู่ไหน
เออมันอยู่ในป่าลึกตรงนู้น
เราลองไปหาไหมเผื่อได้กินเนื้อเสือ
เฮ้ยเอาปลาล่าลุมเลย
โอ้ยพอเรามีสามคนเนี่ยสบายสบายเลยอะเนี่ย
เออ
เออแต่ป่านี่คือแบบว่าโอ้นี่ไงเสือใช่ไหมแน่
ไอ้นั่นแหละคือเสือ
เฮ้ยพวกนายอย่าเพิ่งฆ่ามันนะลองเอาอาหารให้มันกินไหมเผื่อเลี้ยงได้นะ
เสือจะกินอะไรอ่ะ
กินเราไง
โอ้ฉันให้เนื้อ
<laughs> เออไม่น่าถาม
นี่นี่ฉันมีเนื้อสดอยู่เว้ย
เออ เออลองล่อดูเจ้าเสือเป็นเพื่อนอย่างนั้นหรือนี่นี่นี่
เออ
เอ๊ะเหมียวเหมียวเหมียว
โอ้ยมันพุ่งอะไรไง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่โยนอาหารให้เลย
โอ้ยบอกแล้วจะกินเรา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ตีเลย
เออ เออ
นี่แน่
เออโอ้ได้หนังเสือมาทุกคนครับนี่เก็บมาเลย
เก็บเลย
หนังเสือเนี่ยอ่านได้แล้วความรู้หรือเปล่าเนี่ย
นั่นมันหนังสือ
นั่นมันหนังสือโอ้แต่น้องนี่น่ารักมากดูดิไม่อยากฆ่าเลย
งั้นเดี๋ยวฉันฆ่าให้นี่แน่
โอ้ย
ฉันไม่สนเลยฉันนอนแล้ว
โอ้โหนอนเร็วมาก
โอ้ยแอบตดใส่ดีไหมเจ้ากบ
<laughs>
นี่ปูดปูดปูด
โอ้ย
โอ้กินอะไรเหมือนซากศพเลย
อ้าวฝนตกมา
โอ้
เฮ้ยน้ำรั่วเข้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เออไหนดูดิ
นี่ทุกคนครับกำลังขยายบ้านเออถือว่าดูดีขึ้นโหดูดีสุดยอดมากเราจะแบบว่าดมกลิ่นความเย็นตัดเอ้ย
ว้าย ตกใจ
อะไรอ่ะ
มันมานอนอยู่ตรงนี้
โอ้โหละ
รับไม่ได้ทำให้ฉันตกใจนี่แน่
ตีไปเลย
เออ ตอนนี้ทุกคนครับฉลามคือมาขุด dungeon อยู่นะว้าวทำทางสวยมากนี่
หวังว่าจะเจอแร่ดีๆนะเว้ย
อาจจะได้แบบว่าได้ไปขุดใน part สองนะเพราะ part นี้จะขุดได้ไม่เยอะมากบริเวณสวนผมจะลองมาเป็นด้านหน้าตรงนี้ก่อนละกันทุกคนแบบสวยๆงามๆอ่าประมาณนี้ใช่ไหม
โอ้ยเอเลี่ยนนายมาลอบตีฉันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลองทำนี้ดูแล้วกันทุกคนครับเอาข้าวโพดมาทำเป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับเพื่อลองไปปลูกดูลองทำดูหกอันแล้วกัน
โอ้ยเจ้ากบและรางน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ฉันยังไม่ได้วางไงรอให้นายมาวางให้
โอ้ยพวกเราไม่มีถังนะเว้ย
เออแล้วจะเอาน้ำมาจากไหนเนี่ย
ก็นี่ไงฝนตกไงเอาปลูกวันเดียวพอวันอื่นไม่ต้องปลูก
อ๋อ
ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วทุกคนครับช่วงสิบนาทีสุดท้ายก็คือผมก็เลยทำ quest ตามด้านซ้ายนี้ทุกคนลองกำจัดนี่ดู quest ต่อไปคือกำจัดสิ่งมีชีวิตใดๆไงเรียบร้อยคือไอ้ quest ที่มันให้เราทำมาทุกคนเป็นการที่ผมทำไปแล้วหลายอย่างเลยนะครับนี่ครับคบเพลิงนี่เลยทุกคน quest ก็สำเร็จแล้วแล้วก็ทำในจุดกองไฟด้วย อาวางใหม่แล้วก็จุดเรียบร้อย quest สำเร็จแล้วก็ต้องทำโต๊ะ craft ด้วยโอ้โห เนี่ยแหละทุกคนครับจากบ้านเก่าๆตอนนี้เราทำให้มันดูเก่าเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรมาก
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
โอ้โอ้โหเดี๋ยวตัวดวงตามันจัดการฉันมาเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยระวังจะกบอ่ะ
เฮ้ยเจ้ากบร้องแบบนี้ตายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ผจญภัยต่อได้เลยทุกคนกดผจญภัยต่อเสียดาวใช่ไหมนี่โอเคเสียดาวไปเว้ย
โอ้ยถ้าทำตามที่สอนนะฉันว่าไม่ทันกินแน่เลยอ่ะ
เออโอเคเรียบร้อยแล้วกินเนื้อย่างที่เราเผาด้วยไอสิ่งที่เขาให้เราทำคือเราทำมาหมดแล้วโอเคทุกคนครับเวลาตอนนี้เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
สาม
สอ
สอง
งหนึ่ง
หนึ่งหมดแล้วสำหรับคลิป
หมดเวลา
Mini World หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงนี้ทุกคนครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ครั้งหน้านี่เราจะลงเหมืองแร่กันใช่ไหมพวกเรา
ใช่แล
ไม่รู้ต้องรอ้ดูก่อน
ว
เอองั้นไปเลย
อ้าว